ครับตอนนี้เรามี งานเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับเป็น บานหน้าต่างเขาจะมาทำเป็นโต๊ะนั่งเขียนหนังสือเล็กๆน้อยๆนะครับ พร้อมกับ อุปกรณ์ ที่ไม่มีมาให้เลย อุปกรณ์ก็คือ กลอน มือจับแล้วก็น็อตที่หักคา แต่จะมาทำเป็นโต๊ะนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสูงเจ็ดสิบห้าเซน จับฉาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอขีด สี่เซนเป๋ เราขีดไว้แค่นี้ เราก็ใส่ให้หมดไปเลย ให้ชนเส้นที่เราขีดไว้พอดีนะครับ สี่เซน คานนี่เอา หนาสามเซน หนาสามเซน ลึกสัก เจ็ด เจ็ดเซนครึ่งสามนิ้วนะ เจ็ดเซนครึ่งสามนิ้ว เจ็ดเซนครึ่ง แล้วก็ ใส่เอาเลยครับใส่เรียงเอา ครับต่อไปนะครับอะไหล่ที่เราใส่เสร็จหมดแล้วตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ก็มีขานะครับสี่ขานี่นะครับ ไซส์ของมันก็อยู่ที่ สูง เจ็ดสิบห้าเซนความกว้างสี่เซนคูณสี่เซน อันนี้เป็นคานนะครับคานหน้าหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นสามเซนครึ่ง สองตัวนะครับสามเซนครึ่งคูณแปดเซน แล้วก็ ความยาวก็อยู่ที่เมตรสิบ ครับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเป็นคานข้างนะครับ ความยาวของบานหน้าต่างเขาอยู่ที่หกสิบเซนเราก็ตัดหกสิบไว้ก่อนนะครับความกว้างก็ อยู่ที่ ความกว้างก็อยู่ที่แปดเซนแล้วก็สามเซนครึ่งส่วนตัวสุดท้ายนะครับสีแดงๆนี้นะครับที่หยิบมาที่หลังนี้นะครับ ตัวนี้นี่ เป็น คูณเจ็ด ความกว้างเท่ากันนะครับอันนี้จะเอาไว้ขั้นกลางให้เฉยนะครับเสริมเสริมเป็นคานกลางนะครับ เดี๋ยวก็เข้าสู่ขั้นตอนการหยักเดือยแล้วก็เจาะรูเดือยนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะวัดเดือยนะครับสองฝั่งนะครับ ตรงขาเขานี่ครับตรงหัวเลยนะครับไม้มัน เจ็ดถึงแปด เซนนะครับเราก็ขีดไปนี่ก่อนเลยแล้วก็แบ่งไว้หนึ่งเซนหนึ่งเซน นี้นะครับ ขีด ใช้โรเตอร์ดอกกลับตรงนะครับ กินเข้ามาแปดมิล แล้วที่เหลือก็เป็น สี่หุน เศษที่เหลือก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเจาะกันเลยครับ สรุปก็คือจะได้เดือยฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ เรียบร้อยความยาวที่ เจ็ดสิบสองเดี๋ยวเผื่อพื้นก็เป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเซนพอแล้วครับโต๊ะเดี๋ยวสูงเกิน เจาะเดือยแล้วนะครับสองฝั่งสองฝั่งสองฝั่ง สองรูโอเคเดี๋ยวเราก็กลับหาใส่กันนะครับ แล้วก็ขัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเวลาประกอบแล้วขัดยาก ต่อไปนะครับเราจะอยากเดือยตัวผู้แล้วนะครับแต่เราก็ต้องรู้ว่าความห่างจากมุมไม้สุดมาถึงรูเดือยฝั่งเดือยแรกเนี่ย มันเท่าไหร่โดยใช้ขอขีดนะครับ นี่ขอขีดก็ได้เท่านี้นะครับ แล้วเราก็มาขีดตัวนี้นะครับเอาด้านนอกนะครับ ส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นสี่หุน ก็จะเป็นส่วนของเขาไปเลย ก็คือเราจะต้องอยากเดินลงไปเท่านี้นะครับมันจะ มันทั้งหมดแปดมิลนะครับที่เราทำไว้นะครับแปดมิล เราก็จะตัดส่วนนี้ออกไปก็จะเหลือเฉพาะเดือยสี่หุนฝั่งนี้เราก็ตัดทิ้งเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะใช้ดอกสามแฉกแบบนี้นะครับทำเดือย เหล็กนี้นะครับ มีขนาด สี่หุน นี่นะครับ เราก็ทำเอาเหล็กนี้เป็นไม้บรรทัดไปเลยครับ นี่นะครับ จับ อย่างนี้ ให้ชัดเจนนะครับ จับไว้อย่างนี้นะครับ พอได้ขนาดปุ๊บแล้วก็ขีดเลย กลัวตัวนี้จะฉีกอย่างไรครับ เดือยสี่หุนแบบ เป๊ะๆหน่อยนะ เดือยที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เอาบุ้งแต่ง ขอบนี้แล้ว ให้มันโค้งๆรับกับรับกับความโค้งของตัวนี้นะครับ เวลาเดือยไปชนกันนะครับ เราต้องทำสี่สิบห้าด้วยนี่นะครับเดือยอันนี้นะครับ ให้เข้าไปแล้ว นะครับ ตรงกลางของคานยาวนี้นะครับเราจะเอาคานกลางนี้มาฝาก เราจะฝากคานนะครับ ก็เลยต้อง หยักบ่ารับไว้นะครับผมใช้สิ่วเลยครับ แล้วก็ขัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเวลาประกอบแล้วขัดยาก ครับงานชิ้นนี้ครับก็คือใส่ โดยตัวผู้ตัวเมียตามธรรมดานะครับมีคานเหมือนโต๊ะสมัยโบราณนิดหน่อยคานล่างนะครับ แล้วก็มี ช่วงนี้นะครับเราใช้หยัก เป็นบ่ารับ ดูนะครับสังเกตดูนะครับ เป็นบ่ารับ แล้วเราก็จะเอา ตะปูยิงเข้าไปสักนิดนึงชุดไม่ให้มันวิ่งซ้ายวิ่งขวา ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับคานล่างเราก็ใช้เหมือนกันนะครับ บานหน้าต่างเขาไม่ได้ยึด น็อตตัวกลางไว้นะครับมันเลยทำให้ตัวนี้โก่งออกมานะครับแต่เขาก็มีคานข้างหลังให้นะครับ เราก็จะ อัดเข้าไปเลย อัดเสร็จแล้วมันก็จะ มันก็จะเรียบนี้ไม่นูนนะครับ อันนี้เราจะได้ใส่ปรับได้ ข้างๆนี่เราปาดออกหมดเลยนะครับ เพราะมันเป็นที่เขา หยักไว้ หน้าต่างนะครับตอนที่เขาผลิตครั้งแรกแล้วก็เข้าอยู่กับบ้านใช้มานานแล้วเนี่ยมันก็จะเสียรูปทรงบิดเบี้ยวไปเราก็จะปรับนะครับอย่างมุมพวกนี้นี่นะครับมันก็จะสูงตัวนี้ก็โค้ดโก่งลงไป อันนี้สูงอันนี้สูง แต่ทางนี้ต่ำ ส่วนอันนี้ตรงกลางโก่ง ข้างๆสูงข้างๆต่ำเราก็ปรับตรงนี้ออกไปให้เท่ากัน ปรับเสร็จแล้วนะครับ นะครับ ทุกมุมเลยนะครับโดยประมาณเอาเลยก็ได้นะครับ เราจะเดินบัวด้วยดอกลายนี้เลยนะครับ ครอบเข้าไปพอดีเลยนะครับ